วันนี้จะพามาดูภาพนิ่งนะครับ จากหนังเรื่อง เด็ดสะระตี่ซึ่งเป็นหนังที่สร้างและกำกับโดยคุณจิตตินนะครับ หนังเข้าฉายครั้งแรก เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม ปี 2520 ที่โรงหนังแกรน โรงหนังพาราเมาท์แต่ว่ามาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับปี 2568 48 ปีผ่านมาแล้วนะครับ หนังเรื่องเด็ดสะระตี่นี่เป็นหนังที่หาดูไม่ได้ครับ ไม่มีเทปวิดีโอไม่มี VCD หรือว่า DVD ลิขสิทธิ์นะครับ กากฟิล์มพวกเราก็หากันไม่เจอนะครับเจอแต่ภาพนิ่งนะครับ ดูใบปิดย้อนหลังได้เลยนะครับใบปิดหนังนี่โอ้โหวาดแล้วค่อนข้างจะ ดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนคำโฆษณาสมัยก่อน ดุเด็ดเผ็ดมันเด็ดสะระตี่ <laughs> ชื่อดารานี่เขียนไว้ภาพดารานี่เขียนไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรียกว่าเป็นหนังที่รวมดาราไว้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เรียกว่ามโหฬาร แต่ละฉากที่เห็นนี่นะครับในภาพนิ่งนี่ ไม่เคยมียืนอยู่คนเดียวเลยนะครับยืนอยู่หลายๆคนนะครับ แค่อ่านชื่อดารากรุงศรีวิไลสรพงษ์ชาตรีนวรัตน์ยุคตนันท์ศศิมาสิงห์สิรินิรุตสิริจันยาดวงใจครรชิต-มานพ มันชวนให้อยากดูหนังจริงๆนะครับ ดูฉากนี้ครับ นั่นคุณจิรศักดิ์ปิ่นสุวรรณนะครับคุณกรุงศรีวิไล คุณนวรัตน์ยุคตนันท์ดูฉากนี้คุณธมวิศวชาติคุณครรชิตนะครับคุณราชันคุณบูนะครับ นี่คุณลักษณ์คุณธมคุณประจวบคุณสมควร คุณมานพคุณดวงใจนะครับ ดาราค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีเรียกว่าแอคท่ากันนะครับส่วนภาพสีนี่เหลืออยู่ภาพเดียว เป็นภาพของคุณ ดวงใจหทัยการนะครับ มีท่านสมาชิกบางท่านบอกว่า บางทีคิดถึงหนังเรื่องอะไรแล้ว เอามาให้ดูนะครับ บางเรื่องนี้ก็เหลือแค่ใบปิดนะครับนี่คุณครรชิตกับคุณสมควรกระจ่างสา บางทีก็มีแค่ภาพนิ่งไม่มีเรื่องย่อนะครับ ผมนี่พยายามจะนำมาให้ดูนะครับว่าหนังแต่ละเรื่องนั้น เหลืออะไรไว้ให้เรา ได้เห็นมั่งนะครับ บางทีบางท่านก็บ่นๆเลยนะครับว่า ไม่มีหนังแล้วเหรอก็มันไม่มีนะครับถ้ามีก็จะฉายเป็น ภาพนิ่งจากหนังนะครับบางทีก็บอกว่าทำไมถึงไม่มี ปี 2520 นี่เป็นปีที่ยังไม่มีระบบวิดีโอเทปเกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับ เรียกว่าสมัยนั้นหนังต้องดูในโรง ดูจอในจอกลางแปลงจอหนังขายยา เมื่อพ้นปี2ปีแล้วก็ไม่กลับมาฉายนะครับก็จะฉายหนังที่สร้างขึ้นมาใหม่ แต่ละปีก็มีหนังไทยออกมาฉายนี่ต่ำสุดนี้ปีหนึ่งประมาณ60เรื่อง70เรื่องบางปีนี่100เรื่องขึ้นไปนะครับ120เรื่องต่อปี ฉะนั้นคนไทยไม่อดเรื่องที่จะดูหนังไทยนะครับนี่ไม่นับหนังต่างประเทศที่แทรกเข้ามาด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ วัฒนธรรมการดูหนังของคนในยุคนั้น ถ้าเอาหนังไปฉายเป็นจอกลางแปลงจะฉายแต่หนังใหม่ๆหนังที่มีเส้นฝน เขาไม่ฉายครับฉายแล้วคนดูลุกหนีฉะนั้น หนังแบบนี้นะครับถ้าฉายน่าจะประมาณสักปีที่2ฉายกันทุกคืนนะครับปีที่2นี้ก็เส้นฝนขึ้นเต็มจอแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเอาไปฉาย คนเห็นเส้นฝน หรือว่าเห็นฟิล์มเป็นสีแดงๆนี่ลุกหนีครับ ก็เลยทำให้บรรดาบริการหนังกลางแปลงนะครับ ที่ฉายหนังนี่บางคนก็บอกว่าจะไม่ยอมฉายหนังเก่านะครับหนังตกรุ่นนี่ จะไม่ฉายนะครับ ทีนี้พอไม่ฉายฟิล์มนี่อยู่ไว้เฉยๆก็รกบ้านนะครับ เขาก็ทิ้งนะครับสมมุติว่าหนังเรื่องนี้ฉายในกรุงเทพปี 2520 อยู่ที่บ้านนอกไม่เกินปี 2523 24 นี้ต้องทิ้งฟิล์มแล้วนะครับ บางคนบอกว่าทำไมทิ้งไม่นึกถึงอนาคตตอนนั้นไม่มีจริงๆไม่มีใครรู้ว่า ฟิล์มหนังเหล่านี้จะมีประโยชน์ในเชิงวัฒนธรรมนะครับในเชิงการค้านี่ฟิล์มหนังเก่าเป็นเส้นฝนนี่ขายไม่ออกนะครับ แล้วก็ไม่มีวิดีโอด้วยก็เลยไม่รู้ว่าจะเก็บกากฟิล์มเหล่านี้ไว้ทำไม สมัยที่พวกเราไปตามหาฟิล์มหนังนี่ ก็อยากได้แต่หนังบู๊บู๊นะครับเพื่อนผมนี่ พูดถึงชื่อหนังเรื่องนี้แล้วครับชื่อเรื่องเด็ดสะระตี่นี่เมื่อเราจะเจอฟิล์ม แต่ไม่เจอจริงๆนะครับวันนี้ก็เลย เรียกว่า เจอแต่ภาพนิ่งนะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อที่บางท่าน คิดถึงเราเห็นภาพนิ่งเหล่านี้ก็อาจจะนึกถึง ฉากนี้เขาพูดอะไรกันนะครับฉากนี้เขา เรียกว่า สื่ออะไรให้เราจำได้ ในสมัยที่เราดูในโรงหนังหรือว่าดูจาก จอหนังกลางแปลงนะครับ ของเราคราวนี้ก็จะค่อยๆสลับกันไปนะครับบางทีก็เป็นเรื่องที่มาจากฟิล์ม จากซีดีจากวิดีโอนะครับบางทีก็มาจากภาพนิ่งนะครับเพื่อที่จะ ค่อยๆที่จะ คือพยายามที่จะเล่าถึงเรื่องของ หนังไทย หลายๆเรื่องนะครับ เพราะว่าบางทีคนทำข้อมูลแบบนี้ อย่างบางช่องนี้เขาลงได้แต่หนังนะครับเขาก็ไม่พูดถึง หนังที่ไม่มีนะครับ หนังที่มีเขาก็ลงนะครับพวกเราก็พากันดูนะครับ อย่างผมนี่ซื้อเก็บไว้หมดนะครับหนังที่ออกเป็นวิดีโอเป็นซีดีนี่ ซื้อเก็บไว้หมดแต่ว่าเอามาลงอย่างเขาไม่ได้นะครับ ก็ให้ช่องที่เขามีสิทธิ์จะลงนี่เขาลงแต่ครับของผมนี่ก็จะลง ประเภทที่ว่าเป็นหนังที่หามาจากฟิล์ม หาดูได้ยากนะครับหรือว่าหนังที่ไม่มี แล้วก็ลงเป็นภาพนิ่งนะครับเพื่อทิ้งไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่ จะค้นคว้านะครับบางที บางคนนึกได้นะครับเอ๊ะเคยดูหนังนะครับแบบนั้นแบบนี้นะครับเหมือนผมเหมือนกันนะครับบางทีเคยนึกได้แต่จำชื่อหนังไม่ได้ พอมาเห็นภาพ จากภาพนิ่งนะครับบางทีภาพนิ่งแค่ใบเดียวที่เห็นนะครับ ก็ทำให้นึกออกว่าอ๋อเรื่องนี้เลยที่เราเคยดูแต่เรา ไม่รู้จักชื่อเรื่องนะครับฉะนั้นบางทีบางท่านก็ อย่าถือสานะครับบางทีบอกว่าเปิดมาทำไมมีแต่พูด <laughs> มีแต่ภาพนิ่งไม่เล่าเรื่องนะครับผมไม่ชอบเล่าเรื่องหนังยาวๆเล่าเป็นนิยายแบบบางคนเอามาเปิดนะจากเรียกว่าเปิดจาก หนังสือแล้วอ่านให้ฟังนี้ไม่สนุกนะครับไม่ชอบนะครับ ชอบดูรูปนะครับบางทีก็ดูเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ ดูฉากนี้ครับคุณนวรัตน์ยุคตนันท์นะครับ นี่คุณ ครรชิตขวัญประชา ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับภาพนิ่งนะครับวันนี้ที่ นำมาให้ดูนั้นคุณนิรุตสิริจันยากับคุณ สมภพเบญจธิกุลนะครับนี่คุณนวรัตน์ แล้วก็คุณกรุงศรีวิไล ก็ค่อยๆสลับกันไปนะครับบางคลิปก็มีเรื่องย่อก็ได้มาอ่านให้ฟังบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า คงจะอ่านแบบ 100% ไม่ได้นะครับมันจะยาวเกินไป แล้วก็ ไม่สนุกนะครับผมว่าไม่สนุก บางทีบางท่านขอเรื่องย่อมาจะทำยังไง ถ้าตามใน Facebook บางทีอาจจะส่งทางกล่องข้อความให้ก็ได้นะครับเรื่องย่อเอาไปอ่านเอง วันนี้ก็มานั่งคุย <laughs> มานั่งดูหนังที่เป็นภาพนิ่งรำลึกความหลังกันนะครับในอดีต สำหรับคนดูกางเกงขาบานคุณสรพงษ์ยืน โอ้โหเท่นะครับรถแลนด์โรเวอร์ที่อยู่ ด้านหลังนะครับ ก็คงจะหมดเท่านี้แหละครับสำหรับภาพนิ่งจากหนังเรื่องเด็ดสระตี่ของคุณ จิตตินหรือว่าชรินทร์ดิษนิยมนะครับผู้กำกับหนังเรื่องนี้ลงทุนสร้างเองกำกับเองนะครับปี 2520 ครับ